เห็นสนิมไหมครับ ออกมาเต็มเลยสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ วันนี้ผมไปหาเครื่องมือและเจอกล่องเครื่องมือใบนี้ในบ้านของผมอยู่หนึ่งกล่องนะครับ เก็บจนลืมเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล่องเครื่องมือใบนี้นะครับ มีคีมและเครื่องมืออีกหลากหลายอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านล่าง เกิดความชื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หรือจะมีนะครับนะเป็นไอน้ำเกาะอยู่นะครับ แล้วก็เกิดเป็นสนิมเต็มไปหมดนะครับทำให้เครื่องมือนะครับ หลายๆอย่างเนี่ย เป็นสนิมและบางอันอาจอ้าไม่ออกนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับคันโยกนะครับ ตึงมากนะครับ ส่วนคีมอันนี้นะครับ อ้าไม่ออกเลยนี่แน่นปึกเลยนะครับเนี่ยที่สนิมกินเต็มไปหมดนะครับ ส่วนอันนี้ยังพอใช้ได้ ส่วนอันนี้อ้าไม่ออกเลยนะครับเนี่ยแข็งมากนะครับนี่เป็นสนิมอ้าไม่ออกเลยนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็อ้าไม่ออกเลยนะครับ เก็บไว้นานแล้วนะครับนะซื้อมานานแล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ลืมไปเลย นี่ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย P.channel นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาแก้ปัญหา คีม ที่เป็นสนิมนะครับ อ้าไม่ออกหรือบางครั้งอาจจะอ้าออกน้อยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับ อันนี้ก็พออ้าได้แต่อ้าได้แค่นี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ เราจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่หรือว่าบางท่านนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คงจะทิ้งกันหมดนะครับเนี่ย หุบยังไม่เข้าเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหากันเลยดีกว่านะครับ โดยขั้นตอนแรกให้เอาคีมที่เป็นสนิมอ้าไม่ออกนะครับ นี่ครับ วางไว้บนไฟนะครับ แบบนี้แต่อย่าให้ตรงที่หุ้มตรงนี้นะครับ ไปโดนไฟอาจจะไหม้ได้นะครับ นี่ครับ วางไว้เลยครับ เราจะทิ้งไว้ให้แค่พอร้อนนะครับนะถ้าร้อนเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ดีทำให้ฉนวนตรงนี้ไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ เผาจนร้อนได้ที่เราปิดไฟเลยครับ และไปทำแบบนี้กันต่อ เราจะนำครีมที่เราเผาไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาจุ่มน้ำกันก่อนครับ และนำมาทุบตรงบริเวณที่เป็นคันโยกตรงนี้นะครับ เห็นสนิมไหมครับออกมาเต็มเลย ทุบทั้งสองด้าน และนำไปจุ่มน้ำอีกหนึ่งครั้ง ดูสิเห็นไหมครับ มหัศจรรย์อย่างยิ่งคีมของเราอ้าออกแล้ว หนึ่งอันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอันต่อไปจุ่มน้ำเหมือนกันครับ และนำมาทุบเช่นเดิม นำไปจุ่มน้ำอีกหนึ่งครั้ง ดูสิเห็นไหมครับคีมของเราอ้าออกแล้ว แล้วนำน้ำมันมาชโลม ป้องกันทั้งสนิมนะครับ และทำให้นะครับนะตรงคันโยกตรงนี้นะครับลื่นขึ้น นี่ครับเห็นไหมครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับง่ายไหมครับ แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อครีมอันใหม่แล้วเราก็ไม่ต้องทิ้งด้วยนะครับนี่ง่ายมากนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับถ้าครีมเป็นสนิมแบบนี้อ้าไม่ออกทำแบบผมเลยครับอ้าออกแน่นอน